ชุดสูทแบบบางที่ออกแบบมาสำหรับมืออาชีพในฤดูร้อน ไม่ร้อนแม้อากาศ สี่สิบ องศา เข็มขัดมีความยืดหยุ่นและไม่รัดแน่น ไม่ว่าคุณจะขับรถหรือนั่งเป็นเวลานานไม่มีความยับยั้งชั่งใจสบาย
If you ever go down Trinidad,
สุด ฮ่าฮ่า การ ออกแบบที่เรียบ
they make you feel so very glad.
ง่ายรุ่นกว้าง สบายๆและดูอ่อนเยาว์ใจกว้างและ
Calypso sing and make up rhyme, guarantee you one real good fine time.
น่าดึงดูด ใจ ยับยากไม่ต้อง รีด ง่ายต่อ การจับคู่
Drinking rum and coconut,
สไตล์ที่ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จชอบใส่
go down Point Cumana,
มีให้เลือกถึงเจ็ดสีดูดี เหมาะสำหรับน้ำหนัก
both mother and daughter
สี่สิบ กิโลกรัมถึง หนึ่งร้อยสิบ หก
working for the Yankee dollar.
ขายตรงจากโรงงานทั่วประเทศจัดส่งฟรี สั่งซื้อโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท
Oh, it's a fact, Ma,
หากคุณไม่พอใจคุณสามารถปฏิเสธได้โดยตรงโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท
it's a fact. From Chickachickary to Mona's Isle, native girls all dance and smile. Help soldier celebrate his leave. Make